ราชการโปร่งใสเนี่ยเราอยากให้ตรวจสอบได้ทุกอย่าง ก็คือเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาสร้างมาเนี่ยมันไปรั่วไหลอยู่ตรงไหนหรือเปล่า สร้างไม่เท่าไหร่เองถนนพรุนแล้ว
ช่วงนี้เศรษฐกิจอะค่ะมันไม่ค่อยดีแต่ว่าคนไทยก็ยังเหนื่อยกันอยู่อะค่ะ
ค่าแรงกับการใช้ชีวิตประจำวันมันไม่สมดุลกันค่ะ ทำงาน 8 ชั่วโมง ได้ไม่ถึง 40 บาทต่อชั่วโมง ก็อยากได้มากกว่านี้
ชุมชนปลอดภัยไร้ยาเสพติด เราอยู่สถานีรถไฟคนจรเยอะ ถ้าคนเสพยาเราคุยเขาไม่รู้เรื่อง เราไม่ให้เขาด่าเคยเจออยู่ข้างถนนนะเขาขอเงินอะ แล้วเราจะอยู่ยังไงอะค้าขายก็ต้องมองซ้ายมองขวา
ผู้สูงอายุพึ่งพาตัวเองได้ เราตอนนี้สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริงและ มีจำนวนผู้สูงอายุจำนวนมาก แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ย ถูกกำหนดไว้ว่า 60 ปีต้องเลิกทำงานทำให้เขาขาดรายได้
ยายแกล้งแซวเรื่อยจะ70จะ80แล้วไปแซวเรื่อยรับคนแก่ไม่คะแต่หนูยังแข็งแรงเขาไม่รับ
ก็คือตอนเนี้ยเราคนสูงวัยเนาะงานไม่ค่อยมีที่จะรองรับคนสูงวัยอะค่ะ ที่ว่ารายได้คุ้มค่าเหนื่อยเนี่ยตอนนี้ค่าแรงก็ถูกกับข้าวอะไรก็แพงมาก ค่าใช้จ่ายก็สูง แต่ว่ารายได้อะมันไม่คุ้มค่าใช้จ่ายเลย
เงินมันไม่มีกันนะจ๊ะหาเงินกันลำบาก เงินมันหายาก
ซื้อน้อยลงถ้าช่วงนั้นน่ะ ที่รัฐให้มาก็เขาก็ใช้แบบบางคนได้ถึงวันละ400ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นสำหรับชีวิตแม่ค้านะเศรษฐกิจตอนนี้คือลำบาก
ค้าขายมันไม่เหมือนเดิมอะครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเศรษฐกิจมันดีกว่านี้ครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับ แต่ก่อนวันละ 2,000 กว่าถ้วยเดี๋ยวนี้เหลือวันละพันนิดๆ
คนที่เขาชอบพูดเรื่องว่าต้องแก้ปากท้องนู่นนี่ก่อนอะไรเงี้ยเพราะนั่นคือปัญหาแรกที่เขาเจออยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันสามารถแก้เรื่องโครงสร้างได้ เรื่องรัฐธรรมนูญที่มันแฟร์หรือมันให้มันมีความเป็นธรรมมากกว่านี้เนี่ยปัญหาอื่นมันจะค่อยๆคลายลงเรื่อยๆ
นายกคนใหม่ช่วยดูแลสวัสดิการของผู้สูงอายุ ดูแลภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วม ดูแลเกี่ยวกับยาเสพติดปลอดจากประเทศเรา
เราอาจจะมองเรื่องเด็กที่หลุดจากระบบ คือเราอาจจะมองว่าบางคนเนี่ยโอกาสที่เขามีเรื่องของเรียนฟรีจริง แต่ส่วนค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จะสนับสนุนให้เขา ได้มีโอกาสดีเหมือนคนอื่น ๆ อาจจะด้อยกว่า มีภาวะเรื่องของรายได้ของครอบครัว แล้วก็โอกาสในการที่จะ มีรายได้อื่นเสริมที่คุณพ่อคุณแม่เขาจะสามารถที่จะให้เขาได้มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในการไปเรียนน่ะค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 ค่ะ มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายประชาชนในนครสวรรค์นะคะ อาจจะมีการล้มป่วยมากขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะไปเพิ่มภาระให้กับโรงพยาบาลมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเราควรจะมีการลดการเผาขยะลดเผาอ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้ลดฝุ่น
ทำนาหนักมากแล้วก็ในส่วนของเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วครับ ราคาข้าวค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ทำให้กำไรของข้าวครับน้อย ก็อยากให้นโยบายนี้เกิดขึ้นจริงๆครับ
อย่างส่วนตัวเงี้ยอย่างที่บ้านหนูก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวนาอะไรเงี้ยซึ่งหนูมองว่าแบบมันเป็นการลงทุนที่สูงแล้วก็ผลตอบแทนอะมันได้น้อยอย่างยกตัวอย่างแบบรอบที่ผ่านมา ค่าปุ๋ยค่าอะไรเงี้ยแพงมากแล้วว่าขายข้าวไปได้แค่เกวียนละแค่5,000กว่าบาทอะไรเงี้ยคือแบบจากที่กำไรเคยได้เยอะมากกับปีที่แล้วได้แค่แบบไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าการลงทุนมันเยอะแล้วก็กำไรมันได้น้อยอะไรเงี้ย แล้วจากที่คนเขาจะทำนากันเขาอาจจะไปเลือกอาชีพอื่นแล้วมันก็จะแบบพวกเกษตรกรก็จะเริ่มลดน้อยลงอะไรอย่างงี้ด้วย